โอ้โหเนี่ย เบิ่งติล่ะ
ต้นไม้
ห้อยต้นพร้าว
โชคดีต้นพร้าวอยู่ใกล้ตัดลงหมดเลย หนึ่งสองสาม น่าจะมีอยู่ในนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ
ดินกะทินะคะนี่
ลูกมะพร้าวก็มี
อือแน่นแถบาทนี่ บักแน่นเลย
ร่องรอยมาก็
ดึงใหม่บ่ไปเลยพี่น้อง มันแน่นเฮียง
ข้าว ต้นเกี่ยวข้าวได้
วันนี้เรามาดูหน้างานนะคะ เฮาผ่านหลายงานแล้วงานนี้เฮาก็เลย
ได้รอบ
บ่ให้พลาด
ลอย
เฮาต้องมาเบิ่งก่อน
พอดึง
ว่าห้อยดินอยู่
ข้าวเสร็จแล้วเกี่ยวข้าวขึ้น
ขึ้นยากอยู่เด้นี่ ดินมันยุบเนาะ
เนี่ยเดินจังหวะเดินกลับนะครับ
นี่ มาซอยเขาเฮาจมคือเก่าพี่น้องงานนี่
โอ้
หมีบเลยนอนหมีบ
กลัวมาก
อู้เบิ่งห้อยดินมันมันลงแหม
โอ้น้ำ
ตีเบิ่งสร้างอุ้ยเฮ็ดหยังตี <laughs> ตะลิโตนเล่าแท้ หาถุงเก็บสีดาก่อนนะ งานนี้ดูกันแบบยาวๆนะคะ แต่วุ้นอาจจะไม่ได้ถ่ายนะคะ แต่ตอนนี้วันนี้ตอนณเวลานี้วุ้นมามาดูหน้างานก่อน พาช่างอุ้ยมาดูหน้างาน ตีตะลิโตนเล่า
โอ้
บอกข้าวแต่นะ
ตูดนี่ถึงถึงดินเลยครับ
รถเกี่ยวน่าจะติดอยู่ฝั่งนู้นนะคะ แต่นี่น่าจะเป็นขากลับ <laughs>
โอ้ได้บักพร้าวแล้ววุ่นเขาได้บักพร้าวแล้วเด้อ
เขาสิว่าบ่ล่ะ
แต่ว่า
ตอนนี้มือ มือนี่คือ ไม่ไหวแล้ว ถ้าเป็นคนนะคะ <laughs> สาอุ้ยแปรงฟัน แล้วที่โดน ซอยข่อยแน่ ถ้ามันเว้าได้มือมันหมูบแล้วเนาะ ดินอยู่เบิดแล้วพี่น้อง
สภาพนี้เลยครับ
สภาพ น่าหวาดเสียว
ดูนี่เป็นโจ๊กเลย
แต่เราไม่รู้นะคะว่าเราจะได้กู้หรือว่ายังไง เพราะว่ายังไม่ได้คุยราคา แต่เขาก็โทรตามแหละ แต่ช่างอุ้ยก็มาดูงาน ถ้าตกลงกัน ตกลงราคากันได้ เราก็ เตรียม ทีมงานเรามาเลย
โหดมาก สมอง ทรายกะทินี่มันน่ากลัว
มองเหมือนจะไม่สุด เออ เหมือนมองเหมือนมันไม่นี่นะคะ เหมือนมันจะเละ แต่ ขนาดวุ้นดึงไม้เมื่อกี้ยังดึงไม่ขึ้นเลยทุกคน ดึงบ่ขึ้นเลยมันแน่นอะ มันเป็นดินดูดอะ
วุ่นเอาวุ่น
เนี่ย ดึงบ่ขึ้นเลย เอาไปเอาห่อบักพร้าวเพิ่นบัดนี้ เจ้าของเฮียนเพิ่นอยู่ไส ตีเล็กเก็บบักพร้าวแล้วพี่น้อง ตอใหญ่บ่ ตอนนี้ช่างอุ้ยกำลังสำรวจต้นไม้นะคะ เพราะว่าถ้ามีต้นไม้ให้เรายึดมันจะเป็นการที่ดีมาก เราจะปฏิบัติการง่ายขึ้น เพราะว่ามีตัวดึง พอแล้ว โอเคค่ะ วันนี้ก็ได้ลุยกันแน่นอน ไว้มาต่อกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็พามาดูบรรยากาศก่อนลุยงานค่ะ กำลังเดี๋ยวรอให้ช่างอุ้ยตกลงราคากันเรียบร้อย แล้วเราค่อยมาต่อกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ